สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวของปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่สองนะครับแล้วก็จะมีแนวทางตัวเลขจากปฏิทินหลวงปู่ศิลา แล้วก็เลขหวยซองนะครับมีโค้งสุดท้ายแล้วก็ ใบ ชมพูคำชะโนดนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับปีนี้มีสามชุดด้วยกันนะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ สำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่สองนะครับงวดที่แล้วนะครับจริงๆงวดที่แล้วนี่ก็คือ เขาออกข้ามงวดนะครับในงวดของวันที่สิบหกกันยาไปแล้วก็คือห้าแปดนะครับ ห้าแปด ก็เข้าชุดตรงเลยนะครับแต่ว่าเป็นการออกข้ามงวด ของงวดวันที่สิบหกกันยานะครับส่วนตรงงวดของหนึ่ง ตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็ ใกล้เคียงที่สุดได้แค่แปดกับเก้านะครับ ได้แค่แปดกับเก้านะครับเจ็ดไม่มานะครับโอ้ถ้าเจ็ดมานี่ก็ จริงๆตัวล่างเนี่ยมันก็เป็นตัวแปลงนะครับเป็นหนึ่งกับเจ็ดแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้จับเก้าเจ็ดให้นะครับ ก็จับแค่แปดเก้าให้นะครับ เอาละครับมาตามกันสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ สิบหกตุลาคม แนวทางจะเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่สองนะครับ สำหรับ ปฏิทินหลวงปู่สวงชุดที่สองงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตัวเลขชุดนี้เดี๋ยวเชฟจะนำไปเทียบกับเลขกำลังวันให้นะครับ เลขกำลังวันสูตรโบราณนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วก็พลาดแต้มเดียวนะงวดที่แล้วเลขเป็นหก หกแปดเก้านะครับงวดที่แล้วนะครับพลาดแต้มเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้ถ้าเทียบกับเลขกำลังวันแล้วก็เทียบกับปฏิทินหลวงปู่สวงจะเห็นได้ว่ามาตรงกันเลยหนึ่งชุดนะครับ มาตรงกันเลยหนึ่งชุดก็คือสองศูนย์ห้านะครับ สำหรับงวดนี้สูตรกำลังวันสูตรโบราณนี้ก็จะเห็นได้ว่าเด่นศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับ นะก็จะมีตรงๆก็คือเม็ดเดียวเลยสองศูนย์ห้านะครับ แต่ถ้าดูจากตัวปฏิทินนะครับก็นอกจากสองศูนย์ห้าแล้ว นะครับก็ยังมีชุดที่ เอ่อเป็นเลขเบิ้ลนะครับอย่างเพราะว่างวดนี้จะรู้สึกจะมีเบิ้ลมีหามนะครับ ถ้าเบิ้ลก็คือห้าห้านะครับหามก็คือสองศูนย์ อ่าสองห้าสองนะครับเพราะว่าสอง อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับฉะนั้นแล้วก็จับชุดสองศูนย์ห้า สองห้าสอง ห้าห้าสอง ศูนย์ห้าห้า สองศูนย์สองนะครับ และนอกนั้นก็จะเป็นชุดสองตัวนะครับ เอาละครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดนะครับเพราะว่ามีหลายๆงวดปฏิทินหลวงปู่สวงนี่ก็มักจะออกข้ามงวดนะครับฉะนั้นแล้วก็จะพาไปดู งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่า ถ้าตัวเลขชุดนี้มาออกในงวดของวันที่สิบหกก็คือเป็นการออกข้ามงวดนะครับ ก็สามารถนำงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับมาลุ้นในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ สำหรับตัวเลขในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลข ชัดเจนอยู่นะครับก็คือแปด หก สี่ สามแล้วก็เจ็ดนะครับ แปด หก สี่ สามแล้วก็เจ็ดนะครับก็ระวังหกเป็นเก้าด้วยแล้วกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ชุดตัวเลขถ้าจับตาม ปฏิทินที่ให้มานะครับก็น่าจะมีชุดแปด หก สี่ ระวังแปด เก้า สี่ นะครับแปด สี่ สาม แปด สี่เอ่อขออภัยนะครับแปด หก สามระวังแปด เก้า สาม นะครับ แปด สี่ สาม แปด สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็อาจจะมีหก สี่ สามระวังเก้า สี่ สาม หก สี่ เจ็ดระวังเก้า สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็ มีชุดสี่ สาม เจ็ดนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุดสองตัวนะครับแปด หก แปด เก้า แปด สี่ แปด สาม แปด เจ็ด หก สี่ เก้า สี่ หก สาม เก้า สาม หก เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับทั้งตรงงวดและข้ามงวดนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับเหลืออีกสองชุดนะครับชุดดั้งเดิมแล้วก็ชุดพิเศษชุดที่สามนะครับเดี๋ยวเชฟก็จะนำเสนอให้ใน คลิปต่อไปนะครับ เอาละครับมา ดูปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับเก็บตกให้นิดนึงนะครับจริงๆเชฟไลฟ์สดให้ไปแล้วนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่ ไม่เห็นนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะมองไม่ชัดนะครับก็เลยมาเก็บตกให้ในคลิปนี้นะครับหลังจากที่ปฏิทินหลวงปู่ศิลานะครับสองงวดหลังไม่พลาดแต่ว่า ไม่พลาดนะครับแต่ว่านะครับมีคำว่าแต่นะ ก็คือจะเป็นการออกข้ามงวดทั้งสองงวดเลยนะครับ คืองวดของวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยก็จะได้ข้ามงวดก็คือได้งวดของวันที่หนึ่ง ได้งวดของวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือสี่หกตรงๆเลยนะครับ ก็เอ่อออกสิบหกกันยานะครับก็คือถือว่าเป็นการออกข้ามงวดนะครับเพราะว่างวดของวันที่หนึ่ง ไปออกสิบหกนะครับ ส่วนงวดของวันที่หนึ่งเองอาจจะหลุดไปนะครับอาจจะหลุดไป แต่ นะครับมาได้งวดของวันที่สิบหกตุลานะครับ นี่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าออกข้ามงวดมาสองงวดติดต่อเลยนะครับ ก็คืองวดของสิบหกตุลาก็มาให้โชคหนึ่งตุลา นะครับแล้วก็หนึ่งตุลาไปให้โชคสิบหกกันยานะครับ ก็ ตรงงวดไม่ออกออกข้ามงวดทั้งสองงวดเลยนะครับนะงวดล่าสุดนี้ก็ได้เจ็ดแปดนะครับจากข้ามงวดนะครับ อ่ะแต่ถ้าใครจะตามต่อนะครับสิบหกตุลา นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็น่าจะยังเหลือชุดสองหกศูนย์ สองหกแปด สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดแปด เจ็ดหกแปด เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดสองหกนะครับอันนี้ก็คือชุดที่เชฟจับเอาไว้นะครับ ส่วนสองตัวก็น่าจะมีสองเจ็ด สองหก สองศูนย์ สองแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ หกแปด และก็หกศูนย์นะครับ เอาละครับงวดที่แล้วหรือว่างวดก่อนนะครับออกข้ามงวดนะครับฉะนั้นแล้วก็ไปดูข้ามงวดกันนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่ศิลา ก็จะข้ามมาดูงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันนะครับ เพราะว่าสองงวดหลังนี้ก็ข้ามงวดทั้งสองงวดเลยนะครับ สำหรับงวดวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับตัวเลขอ่ะนะครับลองดูดีๆนะครับ เห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ สองหกหนึ่งไหมหรือว่าจะมีเจ็ดอยู่ด้วยนะครับหรือจะเป็นสามด้วย เนี่ยนะครับอาจจะมองว่าเป็นสามหกหนึ่งก็ได้สองหกหนึ่งก็ได้อยู่นะครับหรือจะเป็นสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดหกหนึ่งนะก็ก็มองได้อยู่นะ นะครับหรือจะมองเป็นสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สาม หกหนึ่งนะครับก็มองได้อยู่นะครับถ้าใครจะจับสามนะครับ นะชุดกันก็อาจจะมีสามนะครับ แต่ถ้าชุด ที่มองปกติน่าจะเป็นสองหกหนึ่ง นะครับสองหกหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหก สองศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายไปดูหอยซองที่น่าสนใจนะครับซองนี้เป็นของ โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย เป็นอีกหนึ่งซองนะครับที่ตัวเลขค่อนข้างเดินดีอยู่นะครับหลายๆงวดก็เข้าตรงๆสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นบนหนึ่งกับสี่ เน้นเม็ดเดียวหนึ่งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนจับชุดคู่รวยนะครับมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้านะครับส่วนชุดสามตัวนะครับมีสี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด สี่ สาม สอง สี่ แปดนะครับ เอาละครับลองดูนะครับตรงนี้สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด สี่ สามแล้วก็สอง สี่ แปดสำหรับชุดสามตัวนะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างนะครับตัวเด่นสายวิ่งสายรูดก็จะเป็นศูนย์กับห้าเน้นห้าเม็ดเดียวนะครับจับชุดคู่รวยมาที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับหลักสำหรับเด่นหลักศูนย์นะครับ ส่วนเด่นหลักห้านะครับซึ่งเป็นตัวเน้นวันนี้นะครับสำหรับห้านะครับก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่การันตีในเรื่องของการวางตัวเลขที่แม่นยำนะครับ ก็เป็น หวยซองคำชะโนดนะครับใบชมพูนะครับ อ่ะคำชะโนดซองนี้นะครับ มาดูกันนะครับจะมีตัวเลขชุดไหนอย่างไรที่น่าสนใจนะครับตัวเด่นแปดศูนย์เก้านะครับ จับชุดคู่รวยนะครับสามตัวเป็นแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด สี่เก้าห้า สี่เก้าหกแล้วก็สี่เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนชุดสองตัวบนและล่างนะครับ เด่นหลักศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เด่นหลักแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเก้าเด่นหลักเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกและเก้าเจ็ดนะครับ มาปิดท้ายกันที่สิบเลขดัง เตรียมขายดีของแม่ธรรมเนียนนะครับ สิบเลขดังน่าจะขายดีของแม่ธรรมเนียนงวดนี้นะครับมีแปดเก้า หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งห้า สองแปด ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง สองห้าและหนึ่งสี่นะครับ นอกจากสิบเลขที่คาดว่าน่าจะขายดีนะครับ ก็มีแนวทางตัวเลขมงคลที่น่าสนใจนะครับ แปดสิบเต็มย่างแปดสิบเอ็ดอายุวัฒนะหลวงปู่ศิลานะครับ เกิดสิบสี่ตุลาคมสองสี่แปดแปดนะครับ เกิดสิบสี่ตุลาคมสองสี่แปดแปดพรรษาที่ยี่สิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสองปีชาตกาลนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับเกิดสี่ตุลาคมสองสี่หกหกมรณภาพสิบหก พฤษภาคมสองห้าห้าแปดนะครับ แล้วก็อายุเก้าสิบเอ็ด ปีสองร้อยยี่สิบสี่วันนะครับ นอกนั้นก็จะมีวันออกพรรษานะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดตักบาตรเทโว สิบสองตุลาห่มผ้าแดง พระสมุทรเจดีย์อายุหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดปีนะครับ รถแห่ปีนี้นะครับหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับ สิบสองตุลากฐินกองสลากนะครับวัดตากล้องนครปฐมนะครับ สร้างปีสองสองสองห้านะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ